โยสวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับ INatO Gamer นั่นเองโย ใน part ที่แล้วนะครับผมได้ทำการสร้างบ้านไปนะฮะแล้วก็ได้มาหาของนอกเวลานะ จนได้บ้านแบบนี้นั่นเองเย้ โอ้สร้างลำบากมากเลยนะบอกตรง ตกหลายรอบมาก โอ้แต่ไม่ตายนะฮะ โอเคเรามาเริ่มชีวิตกันต่อเลยดีกว่านะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรดีนะ นี่ยังไม่เห็นในบ้านใช่ไหมดู นี่ในบ้านสวยเวอร์ เอา ไปลงเหมืองกันไหมครับวันนี้ โอเค ไปลงเหมืองกัน เอาครับ เอาหนังวัว เนื้อวัวดิบ เดี๋ยวเผาก่อน เราต้องไปลงเหมืองนะ ทอชคบเพลิง ตอนนี้ไม่รวยเลยนะ ก็ อ๋อ ใช่ทำฟาร์มก่อน เอ้ย ยังไม่มีเหล็ก ยังไม่มีเหล็ก ยังไม่มีเหล็กกำ เดี๋ยวเอาอะไรไปกินดี ไม่มีไม้ นี่เตาเผา เอาไม้โอ๊กโอ้ย ไม่มีไม้กำ โอ้ไม่นะ ฉันจะเอาอะไรเผาเนี่ย มีอะไรเผา เอ้ย สงสัยต้องไปตัดไม้แล้วนะท่านผู้ชม <laughs> เพราะตอนนี้ไม้หมด ไม้หมด เอาไม้แถวๆนี้แล้วกัน นี่ก็ได้ดีกว่า ก็เราก็ยังอยู่แถวๆบ้าน NPC อยู่นะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนเลย แต่ ถ้าไม่มี NPC ก็หายห่วง เพราะว่า ถ้ามี NPC อยู่เนี่ย ซอมบี้มันจะเยอะใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวตายแล้วนะ วัวจ๋า เนื้อวัวของนายมันดิบนะ ฉันก็เลยต้องมาหาไม้เพื่อไปอัพฐานนะ แล้ววันนี้ฉันก็ลงเหมืองด้วยนะ โอเค วัวน้อย ไอ้วัว เอามองจากมุมนี้แล้วบ้านเราสวยมากเลยนะ โอเคเดี๋ยว เรา ก็ตอนที่ผมสร้างบ้านนะ มัน ไม่ได้ทำอะไรเลยอะนอกจากสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าไม่ได้ไปลงเหมืองเลย ยังไม่ได้หาอะไรเลยเนี่ย ไม่ได้หาอะไรเลยเนี่ย อ๋อ ได้หนังสือมาใช่ ทำชั้นหนังสือเลย เผื่อเราจะทำโต๊ะเอนชานกันนะ ปึ๊บ ทำไงวะ นี่เหรอ อ๋อ ใช่ ทำอย่างนี้ แล้วก็ใส่ให้หมดเลยนะ ฟืบ ฟาบ วาบ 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 ปึ๊บ ได้2อัน ปึ๊บ เฟิบ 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 ตึบ โอเค หนังสือหมดพอดีนะ ได้7อัน เดี๋ยวเก็บ เราได้ทานแล้ว หิวมากเลยจังหวะนี้ เราจะต้อง โอ้ กลางคืนแล้วนี่ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็นอนก่อนแล้วกันนะ ฝันดีนะ เหมียว เติร์ดเติร์ด โอเค เช้าแล้ว ได้สเต็กมา1งำงำงำ โอเค อิ่ม เอ๊ะ เดี๋ยว วัด พันกลางสิโลก โอเค เอาเนื้อไปด้วย ต้องเผาอะไรอีกนะ โอเค เอาเผาถ่านไปก่อน เผาไปเลย ทำโต๊ะคราฟไปด้วยไหม เอาดินไปด้วย หินเนี่ยครับ เอาแท่งไม้ แท่งไม้ แท่งไม้ เอาไม้ไปด้วย หีบ เอาตอน ผงกระดูก ผงกระดูกเข้า ไอ้ธนู ลูกธนู โอ้ โอเค เราก็จะทำการ craft torch โอเค ได้มา13อัน เดี๋ยวคืนแรกเราจะไปลงเหมืองกันเลยนะ โอเค ต้องไปลงเหมืองแถวๆ เอ๊ะ ต้องไปตัดไม้ก่อน เดี๋ยวไม้จะไม่พอ โอ้ เราเจอถ่านแล้ว แล้วก็เจอเหมืองด้วย เหมืองใกล้ๆบ้านซะด้วยนะ โอเค เราขุดถ่านไปเลย เอ้ย ขุดถ่าน ขุดไม้ ตัดไม้ไปเลย โอเค คือ เหมือง เดี๋ยวตัดไม้ต่อ โอ้ ต้นไม้แสนสวยงาม โอ้ ทะเลไม่ใช่ละ <laughs> ชีวิตช่างดีเหลือเกินอ่ะ มีทั้งหมู่บ้าน NPC มีทุกอย่างอยู่ที่นี่ ยกเว้นแกะ ยกเว้นแกะ โอเค เราจะลงยังไงเนี่ย โห ไม่กล้าลงเหมืองเลยครับท่านผู้ชม อ้าว ถ่าน อ้าว ถ่านอยู่นี่เองเหรอ โอ้ my god โอ้โห <laughs> ไม่ทันทำอะไรเลยอะ พังเสียแล้ว พังเสียแล้วนะ อย่านะ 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 อย่าจับผิดนะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ อย่าจับผิดนะ เราจะเอาตรงนี้เลยไหม <coughs> ใช้ได้ตรงนี้เลยแล้วกัน ใกล้ๆบ้านดีนะ โอเค เดี๋ยวปักทอดไว้ตรงนี้ แล้วก็ลงไปเลย ก็เจาะเขาเนี่ยแหละ เจาะเขา เราเจาะเขาหัวใจเราไม่ใช่ละ มันคืออะไรเหรอ <laughs> มันคืออะไรเหรอ ประมาณว่าคุณเธอพูดไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้ ลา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  ชีวิตดีดี ขอร้องละ อย่าเพิ่งเจอเหมืองนะ ฉันยังไม่พร้อม ขอให้ฉันมีเกาะก่อน ถึงจะพร้อมได้ เจอถ่านละ เสียงอะไรนะ ในภูเขาคงไม่มีเหมืองใช่ไหม ถือว่าเก็บเลเวลไปในตัว คือตอนนี้เราก็ขาดแคลนถ่านเหมือนกันแหละ ลงเหมืองนี่มันดีจริงๆเลยนะ เจอหลายอย่าง แต่ไม่เจอเหล็กเลยนะ โอเค เจออีกแล้ว ขอเจอทองสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ Y อะไรนะ Y 60ใช่หรือเปล่า มองถูกหรือเปล่าเนี่ย Y 60โอเค เราจะลงมากันต่อเลยดีไหม ตอนนี้ถ่านเราก็ได้เยอะแล้วนะ ลงไปเลยดีกว่า เฮ้ย ดาบก็จะพัง กำกำชีวิต ไม่เป็นไรหรอก ลงไปสักวาย นี่ไง เจอเหล็กละ นี่เราผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะ ถ้าหันซ้ายไปนี่คือเห็น จะลงมาแค่นี้เอง โอเค เราได้เหล็กแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นบ้านกันเลยดีกว่า ไม่เอาลงเหมืองต่อ ไม่ ฉันจะขึ้นบ้าน ไม่ ฉันจะลงเหมือง ลงต่อฮะ มติเป็น ฉันมิตร คืออะไรอะ <laughs> มติเป็นอะไร งงหมดแล้ว นั่นไง เขาเรียกว่าเจออะไรนะ อุ้ยเหล็ก อุ้ยเหล็ก อ้อไม่นะ เหล็ก ลาวา ไม่มีตัวเลยใช่ไหม เหล็กอยู่ไหน เหล็กอยู่โน่น โอ้ my god โอ้ เกือบแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ เป็นการลงดันที่แบบ เหล็กเต็มเลยอะ อยากลงอยู่นะ แต่เดี๋ยวหลง <laughs> จำทางไม่เก่งด้วย โอเค ใกล้เหล็กละ ดินหมดพอดี โอ้ไม่ ไม่เป็นไร โอ้ไม่นี่คือไม่เป็นไรนะ พังง่ายจังเลยนะ ได้เหล็กมา8 โอเค โอเคอยู่ ห้ามนะ อย่ามีอะไรมาสอยตกนะ เฮ้ย เดี๋ยว เราจะอ้อมไปเอาเหล็กตรงไหนนะ ตรง โอ้ เฮ้ย ข้างล่างอะไรอ่ะ อ๋อ หิน อุ้ย เหล็กเยอะเลยอ่ะ เสียดายนะ อ๋อ เหล็กเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปเอาเหล็กกันนะ ตรงนั้นแหละ เราพร้อม รอเราพร้อมก่อน โอ้ย โอ้ไม่ ขึ้นเลยดีกว่าเนาะ เราได้เหล็กตามใจ พอใจแล้ว เราเจออะไรนะ หน้าผาเขาเรียกอะไรนะท่านผู้ชม <coughs> หน้าผาเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่มืด เฮ้ จะกลับบ้านก่อน กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย ลงเหมืองรอบนี้ไม่มีอะไรมาก โอ้ฉันกินสเต็กเบื่อแล้วฉันอยากกินเนื้อไก่มั่งจัง ไอ้นั่นเนี่ยไอ้บัว นี่หนังวัวแล้ว ฉันจะปลูกแกใหม่เอ้ยปลูกไก่บ้า โอ้เฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวตก เสียวตกจัง เดี๋ยวเราจะไปทำดิน <coughs> นี่มันผ่านไป1คืนหรือยังเนี่ย น่าจะยังนะ เผาต่อ เอาเหล็กตึบ ตึบ ตึบ โอเค เจ๋งไปเองหนังบัวมี3 4 4อันทำอะไรได้ ทำรองเท้าได้มั้ง ใช่ รองเท้าโบ หนังนะก็มีก่อนแล้วนะ สเต็ก ที่ทำฟาร์มอะไรดีกว่า ไมเคิร์ชเป็นไม้ที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เลยมาทำฟาร์มแทน ปึ๊บ เฟิบ เจิบ วาบ วาบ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 พอดี40อัน เราจะทำฟาร์มไก่กัน โอ้นี่ก็จะมืดแล้วนี่ เราจะเอาอะไรมาปิดทางดีแล้วเนี่ย เอาหินแล้วกันนะ ไม่มีดินละ หินหยาบ โอเคเราทำไก่ตรงนี้แล้วกัน ตึบตึบ โซ่นี่แค่ไหนยอ อึ๊บโอเค นะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมีแล้วกันนะ มีซีดอยู่นี่ โอ้พระจันทร์ขึ้นสวยงาม <laughs> เป็นอะไรที่ฟินจริงๆโอเคไปทำรั้วต่อ เรามีไก่เอ้ยซีดเราโอ้เมล็ดข้าวนี่ไง โอ้ยติด โอเค ตรงนี้เลย 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 7 8 9 10โอเคไก่ ไก่อยู่ไหนไก่ ไก่ ไก่ฉันยังเห็นนายอยู่เลยนี่ไงไก่ก๊อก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 มาเร็วมาเร็ว ก๊อกก๊อกก๊อกเร็ว จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ้าวไก่มานี่เร็ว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  ไก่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 เร็ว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  เร็วไก่ไก่เร็วเร็ว โอเคมานี่มานี่มานี่ โอ้โห ยู <laughs> เจ้าเสร็จข้าแล้ว เออฮะ ฮึฮึฮ่าฮ่า เจ้าถูกข้าขังเรียบร้อยแล้ว เราจะเลี้ยงไก่กันนะ <laughs> วัวกินอะไรนะกินข้าว เออเรามีเหล็กแล้วนี่ใช่ใช่เรามีเหล็ก เราก็จะทำข้าวกันนะ ไก่ไก่ โอ้ไข่ไก่ ไก่เจ้าไข่เหรอ ไข่เจ้านี่ไข่ตัดของเจ้า เหมียว เร็วเร็วเร็วมานี่เร็วไก่น้อยเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็วอู้อู้เอาไก่ไก่ เร็วเร็วเร็วไก่เร็ว เร็ว ถ้ากระโดดมันจะยิ่งตามมั้ง สำหรับผมนะ <laughs> ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่เร็วไก่ ไก่ไก่ ปุ๊บ มาเลย โอ้ย ให้ลูกไก่มา ล้อมคอก ตึบโอเค <laughs> เป็นการรวบๆเลย โอเคได้ไก่ ได้ที่เลี้ยงไก่แล้ว ดอกกั้นไว้เลย เยี่ยม เราได้ที่เลี้ยงไก่แล้วนะ ตรงนี้ออก เราจะทำฟาร์มวัวกัน คือลงเหมืองนั่นแหละ <laughs> ลงเหมืองไปเอาเหล็กเท่านั้นเหรอ ใช้ได้อยู่นะ โอเค เจ้าอยู่ในนั้นแหละ ถ้าจะเอาอาหารมาเลี้ยงเจ้าทุกๆวันเลยนะ ไข่ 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 ไม่เกิด <laughs> เสียใจ ไม่ข้าว เราต้องคราฟ โอเค บรรลุเป้าหมายแล้ว เราเก็บทาน เราทำอะไรดีต่อ อ๋อ นี่ ทำถัง เต็ง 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 เราจะทำฟาร์มตรงไหนดี ไม่รู้สิ ตรงไหนก็ได้นะ ไม่ได้ ตรงไหนก็ได้ ไม่ได้ เราต้องทำฟาร์ม ทำที่ขึ้นบ้านดีๆก่อน <laughs> แล้วฉันจะขึ้นยังไงเนี่ย เอ๊บ โอ้ไม่ ชึบ เห็น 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 โอ้ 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 ติด ติด เชือบ โอเค ใช้ทรัพยากรเปลืองมากบอกตรง เดี๋ยวเราจะทำที่ปั๊มหินกันนะ โอเค ได้ทางขึ้นบ้านใหม่แล้ว ตรงฟาร์มเราจะเอาตรงไหนดีเนี่ย ถ้าตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ละ โอ้ย ทำไงดี ไก่ก็กินพื้นที่ไปหมดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราจะต่อมาทำฟาร์มวัวกันเลย โอเค เราจะ ทำคอกไว้ก่อน เพื่อ ฉันไม่ถือ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกหนึ่งอัน โอเคนะ <coughs> ต้องคราฟ ต้องคราฟ มีไม้ไหมเนี่ย ไม้ โอ้ย ไม้ก็จะหมด ขาดแคลนไม้ อ๋อ เรามีอันนี้นี่นะ ทำอะไรนะ อ๋อ เรามี อันนี้ ถัง เรามี สแลบ ตรงกลางโอเค เราทำฟาร์มข้าวตรง ตรงนี้แล้วกัน ตึ๊บ โอเค เดี๋ยวโอ้ย จัดพื้นที่ให้สวยงาม หมด ดินฉันหายไปไหนหมด อ๋อ เยี่ยม เขียนจะตักน้ำปึ๊บ เอาสัก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ประมาณนี้ได้มั้ง ปึ๊บ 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 โอเค เป็นน้ำ infinity แล้ว เราก็มาทำฟาร์มกันเลยดีกว่า ห้า หก แปด เก้า สิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 สอง สาม สี่ 25เรามี seed เท่ากัน25โอเค พอดีเป๊ะ เป๊ะจริงๆด้วยนะ จุบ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  จุบ จุบจุบจุบ จุบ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 โอเค เอาอีกหนึ่งอัน มาจากไหนเนี่ย ทำให้มันสวยไปเลยไหมเนี่ย จุบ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  โอเค ได้มา5อัน เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็นไม้ล้อมแล้วกันนะ เพราะว่าเผื่อ จะอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครบ เยี่ยม เราจะไปทำอะไรต่อดีนะ อ๋อ เราต้องรอข้าวโต กระดูกมาครับ ทำไมต้องมาครับในนี้เนี่ย ไม่เข้าใจเลย <coughs> ใช่ เราต้องไปล่อวัวมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ต้องปลูกคืนหน่อย อ่าฮะ สามเหรอ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ค่อย ไปล่าวัวกัน เดี๋ยวต้อง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ทำล้อมคอกไว้นะ หนึ่ง วัวจ้า โอ้ my god เสียงอะไร เสียงอะไร ซอมบี้เหรอ เสียงน้องบี้นี่ เชื่อเลยว่าเสียงน้องบี้ วัว โอ้จะมืดแล้ว อ๋อใช่ในแถวนี้มันมีเหมือง แถวนี้มันมีเหมืองนะ ก็เลยได้ยินเสียง เอ๊ะหรือว่าใต้บ้านเรา ไม่น่าใช่ พรุ่งนี้กันค่อยไปหาวัว ตึ๊ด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  อ้าว เอาไม่ โอเค คืนนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ละกัน เอ๊ะ จะมืดแล้วเหรอ นอนเลย <laughs> ตื่นมาแล้วเช้าตรู่ ไปล่อวัวกันดีกว่า วัวจ้าพี่มาแล้วจ้า อยู่ไหนกันล่ะ ขยับมาใกล้ๆ เอ้า วัวจ้าพี่มาแล้วจ้า อยู่ไหนกันล่ะ ขยับมาใกล้ๆ เอาวัวตัวนู้นก่อนแล้วกัน ได้ไข่ไก่มา เอาไข่ไก่มาทำอะไร วัว วัวจ้า มานี่เร็วจ้า เร็วเร็วจ้า เร็วเร็วจ้า ยิ้มหน่อยนะจ้า เร็วเร็วนะ เอ้ย อยากกัน วัวจ้า มาเร็วเร็วจ้า อันนี้เร็วจ้า เอ๊ะ เรามีรั้วไหมเนี่ย <laughs> เสร็จค่ะ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเราจะต้องทำเอาวัวอีกตัวนึงนะ โอ้ย ทำไมเดินมาตรงนี้แล้วได้ยินเสียงตลอด ว่าตรงนี้มีเหมืองเหรอ ตรงนี้มีเหมืองเหรอ ดาบแป๊บ วัว วัวมานี่เร็วฉันรีบ ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ วัว วัว อ๋อ ต้องไปล่อวัวตรงนั้นมา ให้มันมาจะดื้อๆๆตรงนี้ มานี่เร็ว นี่เร็ว นี่เร็ว มานี่ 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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ย ติด เร็ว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  โอเค สมพันธ์กัน โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหา มันจะมีปัญหานี่แหละ เอ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย นี่แน่ ไอ้โบตัวนั้นไปไหนแล้ว ไอ้ตัวนั้นนะ มาเร็ว มันกินอะไรวะ โอ๊ย ไข่ ไม่เป็นไร อ้าว วัวออกมา ไม่นะ ไม่น้องวัว อยู่กับแม่เจ้าสิ <laughs> ตอนนี้จะต่อรั้วแบบ เป็นมหากรรมต่อรั้วแล้ว โอเค แม่จ๋า หนูมาหาแม่แล้วจ้ะ แม่เรียกหมูทำไมล่ะ อ๋อ มันต้องไปจัดการกับไอ้ซอมบี้นี่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นอ เก็บแป๊บ โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเท่านี้ละกันเนาะ เย้ โอ้เย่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  โย bye bye ถ่ายรูปกับฟาร์มแบบ โอ้ อู้ bye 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 จุ๊บจุ๊บ